สถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
รักโลก รักเรา รักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันจันทร์แล้วนะฮะที่กลับมาพบกันกับรายการรักษ์สิ่งแวดล้อมของพวกเรานะฮะกับผมดาริศครับ
ผมแคนครับ
ครับผมในรายการวิทยุสราญรมวิทยุการทูตเพื่อประชาชนนะครับผมก็ทุกๆวันจันทร์ช่วงเย็นๆอย่างนี้นะฮะหลังจากเลิกงานนะครับผม
อ่า
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกากับสาระดีๆที่เกี่ยวกับด้าน
สิ่งแวดล้อม และก็เรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนครับผม
ใช่ครับผมตรงกับชื่อรายการมากๆนะครับ
อ่า
วันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ฟังไปดูเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
ก็คือ
มัน
Eco-tourism นั่นเองเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะฮะการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนกับประเทศเล็กๆประเทศหนึ่งอ่า
อ่า อืม
ชื่อว่าประเทศปาเลานะฮะปาเลาเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะเล็กๆอยู่เลยออกจากชายฝั่งฟิลิปปินส์ทางด้านทิศตะวันออกไปสักประมาณ สองถึงสามร้อย ไมล์ทะเล
อืม
นะครับผมเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะ
อ่า
แล้วก็เขาเอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็นอนาคตของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนยังไงนะฮะเดี๋ยวมาฟังกันแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกับการอนุรักษ์เออขอขอขออภัยฮะการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนก่อนนะฮะว่าคืออะไร
อ่า อ่า ครับผมสำหรับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
อืม
eco tourism
ครับผม
อ่าซึ่งอ่ามีองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ ชื่อว่า The International Ecotourism Society หรืออ่า ไท เอส เนี่ยเขาได้ให้คำนิยามครับ เกี่ยวกับ ecotourism ว่าเป็น responsible travel to natural areas นะครับ that conserve the environment and improve the well-being of local people แปลเป็นไทยง่ายๆนะครับ ก็คือว่าอ่านักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยจะต้องมีความรับผิดเที่ยวไปเที่ยวแล้วเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบต่อธรรมชาติ
อืม
มีการอนุรักษ์ธรรมชาติ รวมไปถึงจะต้องอ่ามีการเขาเรียกว่าไปดูแลแล้วก็อ่าช่วยพัฒนาความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตของ
อืม
ผู้คนท้องถิ่นด้วยนั่นเอง
ครับผมพูดง่ายๆก็คือเป็นการท่องเที่ยวที่มีความรับผิดชอบและพัฒนาท้องถิ่น
อ่าใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ Eco Tourism เนี่ยนะฮะไม่ใช่เรื่องใหม่เลยสำหรับสำหรับโลกของเราเพราะว่ามีการพูดถึงเรื่องนี้มาสักพักแล้วนะครับโดยที่มีเอ่อหลักๆนะฮะมีเขาเรียกอะไรนะ นิยามหลักๆอยู่ไม่กี่ข้อนะครับ ข้อแรกเลยก็คือการลดนะครับผลกระทบจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน
ครับผม อืม
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือไปอย่างมีความรับผิดชอบอะไม่ใช่แบบไปเที่ยวแล้วแบบโน่นนี่พังมีขยะเกิดขึ้นปะการังตายอะไรอย่างนี้ถือว่าไม่ใช่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะฮะข้อต่อไปคือ
ใช่ ใช่ครับผม ถูกต้องครับผม ข้อต่อไปคืออ่าการสร้างความตระหนักรู้นะครับทางด้านสิ่งแวดล้อมให้กับอ่าบุคคลทั่วไปแล้วก็ทุกๆคนนะครับไม่ใช่แค่ว่านักท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับทุกๆคนในสังคมเนี่ยควรจะต้องมีความตระหนักรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับผม อืม ใช่ฮะ
และควรจะต้องฝังรากลึกลงไปสู่วัฒนธรรมชุมชนที่เป็นอ่าสิ่งที่ปลูกฝังความคิดแล้วก็ประเพณีอันดีงามของทุกๆคนด้วยนั่นเอง
อืม ใช่ครับข้อต่อไปข้อที่สามนะฮะเป็นเรื่องที่สืบเนื่องมาจากข้อเมื่อกี้ก็คือการสร้างความเข้มแข็งนะครับให้กับชุมชนท้องถิ่น
อาครับผม
บางทีเนี่ยเวลาผลกระทบจากการท่องเที่ยวเนี่ยเรามักจะโทษแค่แบบจากนักท่องเที่ยวจากคนนอกที่เข้ามาแต่ว่าอย่าลืมว่าคนที่มีกำลังหลักและสำคัญมากในการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศก็คือคนในท้องถิ่นนั่นเอง
ครับผม
นะครับอ่ะข้อต่อไป
ข้อต่อไปนะครับก็คืออ่าเรานอกจากเรื่องเรื่องอ่าสิ่งที่เราบอกว่าสร้างความตระหนักรู้และด้านสิ่งแวดล้อมไปสู่ชุมชนแล้วเนี่ยอ่าเราต้องสร้างความตระหนักรู้ของเรื่องนี้ไปสู่ระดับทั้งการเมือง
อืม
นะครับแล้วก็ในสังคมทั่วไปด้วยคือว่าง่ายว่าทุกภาคส่วนเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้โดยเฉพาะทางด้านอ่าฝ่ายการเมืองซึ่งเป็นหัวหอกในการออกนโยบายแล้วก็พัฒนาอ่าของประเทศทุกด้านในปัจจุบันเนี่ยจากปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยควรจะต้องเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญ
ใช่ฮะ อืม ในการแก้ปัญหาใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ครับผมอ่า
ส่วนข้อสุดท้ายก็คือการที่เราสร้างความมั่นใจหรือว่าสร้างความเอ่อแน่นอนว่าประสบการณ์ที่ได้จากการท่องเที่ยวในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยเป็นประสบการณ์เชิงบวกพูดง่ายๆก็คือไม่ใช่ไปเที่ยวสนุกสนุกถ่ายรูปแล้วกลับแต่ต้องได้การเรียนรู้ได้การทำประโยชน์เพื่อสังคมรวมไปถึงการพัฒนาตัวของนักท่องเที่ยวเองด้วย
ครับผม อ่าใช่ครับ
จึงจะถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน
ครับผม
อ่าทุกวันนี้เราอาจจะแบบสมมุตินะสมมุติอ่าไปเที่ยวกระบี่ขึ้นเครื่องบินปุ๊บไปเที่ยวไปทะเลแหวกถ่ายรูปกันสวยงาม
ครับ
กลับมากรุงเทพได้รูปสวยอัพ Facebook ต่างๆแต่หลายคนอาจจะไม่ได้เรียนรู้ด้วยซ้ำว่าทะเลแหวกเกิดจากอะไรปะการังมันมีชนิดไหนบ้างกระบี่มันมีความสำคัญต่อระบบนิเวศยังไงเพราะนั้นข้อนี้จึงถือว่าเป็นข้อที่สำคัญมากสำหรับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศก็คือการที่เรียนรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์เชิงบวกจากการท่องเที่ยวนั่นเอง
อืม อ่า ครับผม
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือ Eco Tourism หรือ Sustainable Tourism เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องที่พูดกันมานานแล้วและมีแม้กระทั่งว่า
ถูกต้อง
Cape Town Declaration on Responsible Tourism เพื่อเป็นการกำหนดทิศทางในเรื่องของการท่องเที่ยวทั่วโลก
อ่า ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปถ้าเกิดท่านผู้ฟังอยากไปเที่ยวเนี่ยอาจจะลองพิจารณาดูว่า ไปเที่ยวแบบมีความรับผิดชอบน่าจะดีกว่าหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ไปเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่ไปเพื่อสนุกอย่างเดียว
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับครับ เรามาทำความรู้จักกับเกาะปาเลากันสักนิดหนึ่งนะฮะว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่านะครับเกาะปาเลานะครับก็อยู่ไปทางทางด้านทิศตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
อืม
ห่างจากอ่าชายฝั่งทางด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์เนี่ยประมาณห้าร้อยห้าสิบไมล์นะครับผม
ครับผม
แล้วก็ในเกาะของเกาะปาเลาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นเกาะแก่งต่างๆมากมายนะครับอ่าเขาบอกว่าช่วงอ่าทิศภาคเหนือถึงภาคใต้ของปาเลาเนี่ย
ครับผม
ระยะทางเพียงแค่เก้าสิบสามไมล์เองครับผม
อืมก็คือเป็นหมู่เกาะเล็กๆนะฮะ
ใช่
แล้วก็มีเกาะที่แบบมาอยู่รวมๆกันเป็นหมู่เกาะเนี่ยประมาณสามร้อยสี่สิบเกาะ
อื
ก็เป็นเกาะเล็กเกาะน้อยต่างๆ
ม
โดยที่มีเพียงแค่แปดเกาะเท่านั้นที่มีผู้คนตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอาศัยอยู่นะฮะ ปาเราเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังมาจากความสวยงามของปะการัง
ครับผม อ่า
ใต้ท้องทะเลนะฮะ แล้วก็ระบบนิเวศใต้ท้องทะเล รวมไปถึงภูมิทัศน์ในในรูปแบบของเอ่อเขตร้อนนะฮะ tropical ยังมีเรื่องของป่าไม้นะครับ
ครับ
แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพที่เขาเรียกว่าน่าทึ่งกันเลยทีเดียวนะฮะมี
ถูกต้องครับผม
ป่าไม้น้ำตกทะเลตั้งตั้งแต่ภูเขาลงไปถึงใต้น้ำอะทุกอย่างสวยงามหมดในปาเลานะครับ
อ่า
จริงๆแล้วปาเลาเนี่ยมีด้วยความที่เป็นประเทศเล็กๆนะฮะ มีประชากรเพียงแค่ประมาณ
สองหมื่นคนเองครับผม
น้อยมากนะฮะ
โอ้โหคือ
<laughs> น้อยกว่าอำเภออำเภอหนึ่งในประเทศไทยอีกนะฮะ
ใช่
แต่ว่ามีฐานะถือว่าเป็นประเทศนะครับผมแล้วก็ธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยก็เจริญค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นนะครับในปาเราเนี่ยมีรายการรายการหนึ่งไปถ่ายทำรายการนั้นก็คือ
ถูกต้องครับผม Survivor ครับผมอ่า
อ่า
Survivor เนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ฟังเคยชมนะครับก็จะเป็นรายการในรูปแบบของการผจญภัยนะครับ
ใช่ครับ
อ่าในป่าอาจจะเป็นในป่าหรือใต้น้ำนะครับก็จะมีรายการอ่าเป็นคล้ายๆเรียลลิตี้ที่เอาอ่ามีผู้เข้าแข่งขันในรายการนี้มาเขาเรียกว่าพยายามที่จะอยู่เอาตัวรอดนะครับภายในสภาพแวดล้อมที่ถูกกำหนดไว้ไม่ว่าจะเป็นในป่าใต้น้ำหรือท้องทะเลนั่นเอง
ใช่ครับ ซึ่งหลังจากที่ปาเรามีชื่อเสียงจากการที่เป็น location สำหรับรายการโทรทัศน์เรื่องนี้แล้วนะฮะ มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไปสู่ปาเราเนี่ยในในต่อปีนะฮะ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยต่อปีประมาณ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อย คน
อืมเกือบแสนเหมือนกันนะครับผม
เกือบห้าเท่าของประชากรท้องถิ่น
ถูกต้อง
นะฮะเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ที่เข้าไปแน่นอนว่าทางปาเราเองเนี่ยเริ่มกังวลแล้วว่าจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ใช่
ทั้งในเรื่องของ การใช้น้ำน้ำจืดเพราะเขาเป็นประเทศเป็นเกาะเรื่องของขยะ
อา ถูกต้องครับ
นะครับรวมไปถึง การลงทุนทำรีสอร์ทต่างๆซึ่งมันจะต้องมีการตัดต้นไม้หรือว่าสร้างตรงริมหาดนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
รัฐบาลของปาเลาเองเนี่ยก็เลยมีเรื่องของการออกมานะฮะ กำหนด กฎหมายนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นก็คือ
ครับผม
The Palauan Government Marine Protection Act นะครับ
อา ครับผม
ซึ่งถือว่าเป็นบทบัญญัติที่ ควบคุมดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมทางทะเลนั่นเอง
ถูกต้องครับผม
นะฮะ
คือใน ในบทบัญญัตินี้เนี่ย คือจะระบุตั้งแต่การจำกัดการตกปลา
อืม
ครับ จำกัดการตกปลา จำกัดการนำอุปกรณ์ อ่า การเดินเรือเข้าไปว่าเขตไหนเข้าได้บ้าง เขตไหนเข้าไม่ได้บ้างนะครับ
ครับผม
แล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของ อ่า การ จำกัดการส่งออก อ่า สายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์ อย่างเช่น ปลาต่างๆนานา หรือแม้แต่สัตว์จำพวกมีเปลือก หอย กุ้ง อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็จะถูก อ่า กฎหมายตัวเนี้ย คุ้มครอง แล้วก็ มีบทลงโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนด้วยนะครับ
ใช่ครับผมซึ่ง Act ตัวนี้หรือกฎหมายตัวนี้นะครับของปาเลาเนี่ยก็จะมีการกำหนดพื้นที่พื้นที่หนึ่งขึ้นมาซึ่งชื่อว่า The New Pacific Marine Sanctuary นะครับเขาบอกว่า The New Pacific Marine Sanctuary อันนี้เนี่ยถ้ามีการกำหนดขึ้นมาแล้วเสร็จ จะเป็นพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่มีการอนุรักษ์ทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
นะฮะมีพื้นที่ราวๆห้าแสนตารางกิโลเมตรโอ้โห
โอ้โฮ
เดี๋ยวนะห้าแสนตารางกิโลเมตรตัวเลขคุ้นๆเท่ากับประเทศไทยของเราเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
แม้ว่าประเทศเขาจะเล็กมากแต่ว่าพื้นที่ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือว่าทรัพยากรทางทะเลนะฮะใหญ่มากๆนะครับ
ครับผม แล้วก็จาก คือจาก จากกฎ กฎหมายข้อเมื่อกี้นะครับ อ่า The Marine Act เนี่ย
ใช่ ฮะ
ปัจจุบันเนี่ยปลาเราก็กำลังตัดสินใจที่จะ แบนการตกปลาดีหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือปลาเรา ถ้า ถ้าเกิดท่านผู้ฟังเคยอ่านข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย ก็จะเห็นว่าจะมีสายพันธุ์ปลามากมาย รวมไปถึงที่ เด็ดจริงๆเลยเนี่ยคือ อ่า ฉลามครับ
ครับผม
เกร เขาเรียก เกรชาร์ก
ครับผม
ของปลาเราเนี่ยจะเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวใฝ่ฝันอยากจะมาดำน้ำดูความสวยงาม
อืม
อ่า ความเขาเรียก ผิวของตัวเนี้ยมันนวลมันสวยงามมันสง่ามากเลยครับ
ใช่ครับผมแล้วก็นอกจาก grey shark ที่แคนบอกไปแล้วเมื่อกี้นะฮะก็ยังมีทูน่า
อื
ที่เป็นทูน่าเอ่อครีบเหลืองแล้วก็ทูน่าตาโตภาษาอังกฤษเขาเรียก
ม
Big Eye Tuna นะฮะ
อื
<laughs> อันนี้อันนี้แปลมานะฮะ
ม ครับ
ก็ถือว่าเป็นเอ่อ สายพันธุ์ของปลาทูน่าที่อยู่ในแถบนี้เหมือนกัน ซึ่งการที่เขาจะแบนเรื่องของการตกปลาแล้วก็เรือตกปลาเพื่อการท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้การฟื้นฟูของพันธุ์ปลาทั้งในเรื่องของปลาฉลามและปลาทูน่าสองสายพันธุ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายนั่นเอง
ครับผม
นะฮะนอกจากนี้นะครับผมปาเลาเองก็ยังพยายามที่จะลดผลกระทบในทางลบนะฮะในเรื่องของการเขาเรียกเรือขนส่งต่างๆทั้งเรือตกปลาเรือท่องเที่ยวนะครับที่มีต่อสิ่งมีชีวิตทางทะเลทั้งขยะนะฮะทั้งเรื่องของการที่น้ำมันหรือว่าการที่เครื่องยนต์เนี่ยเวลาเขาเดินทางในทะเลแล้วไปส่งผลกระทบต่อการเติบโตของปะการังปาเราเองก็พยายามควบคุมให้เรือเหล่านี้เนี่ยอยู่ในปริมาณที่ทะเลรับไหว
อืม ใช่ครับเพราะว่าอย่างข่าวล่าสุดตอนนี้เนี่ย
แล้วก็ อืม
แนวปะการังอย่าง Great Barrier Reef อะครับที่ออสเตรเลียเนี่ยก็กำลังมีสภาวะที่เรียกว่าฟอกขาวใช่
ฟอกขาว ใช่ ซึ่งอ่า Great Barrier Reef เนี่ยเป็นแนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ถูกต้องครับผม
ยังทนไม่ไหวเลยนะ
ใช่
<laughs> กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในปัจจุบันนะครับ
ถูกต้องครับ
เกร็ดน่ารู้อย่างหนึ่งนะฮะของปาเลาเขาบอกว่าจริงๆแล้วปาเลาเนี่ยเป็นประเทศนะฮะที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใต้ท้องทะเล
อืม
นะฮะแสดงว่าต้องสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับผมมีเป็นเป็นบ้านนะฮะของปลาหลากหลายชนิดเลยที่ใกล้จะสูญพันธุ์
ใช่ครับ อ่า
นะครับรวมไปถึงอ่าเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางระบบนิเวศที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้น
อื มครับผม
ถือว่าปาเราเองนอกจากจะมีความภูมิใจในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยยังเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติด้วยบทบัญญัติเมื่อสักครู่นะฮะช่วงที่แล้วที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยแล้วก็การกำหนดพื้นที่อนุรักษ์เนี่ยส่งผลยังไงกับปาเราบ้างเอ่ย
อ่าคือตัวตัวเขตอนุรักษ์ธรรมชาติของปลาเราเนี่ยครับคือจะเป็นโครงการหลักเลยที่สนับสนุนโครงการการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
sustainable tourism นะครับผม
ครับผม
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่กำลังสร้างรายได้เป็นรายได้หลักเข้าประเทศเลยนะครับคือเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของปลาเราเลยก็ว่าได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอ่าทางทางปลาเราเองเนี่ยเขาได้พยายามจะขาย
ใช่ฮะ ครับผม
ผลิตภัณฑ์ทางการดำน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวสกูบาหรือว่าตัวถังออกซิเจน
ใช่ครับ
ครับจำพวกนี้ก็จะเป็นรายได้หลักคิดเป็นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของจี
ใช
ดี พี ของป่ระเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนปาเราภายในประเทศด้วยนะครับผม
ใช่ครับซึ่งแนวคิดของบทบัญญัติข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมาช่วยในการเพิ่มขึ้นของคุณภาพของการท่องเที่ยวนั่นเอง
อืม
เรียกได้ว่าไม่ใช่ไปแค่ดำน้ำกันสนุกสนานแต่นักท่องเที่ยวที่มาดำน้ำทุกคนจะต้องมีเอ่อจิตสำนึกและคุณภาพนะครับรวมไปถึงการเพิ่มราคา
อืม
ไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยดำน้ำหนึ่งทริปอ่ สองพัน บาททุกคนไปเที่ยวได้ แต่มันจะเกณฑ์มันจะเป็นการท่องเที่ยวแบบพรีเมียม เพราะนั้นเป็นการหนึ่งจำกัดคนสองเพิ่มรายได้ขึ้นนั่นเอง
อาครับผม
ถือว่าฉลาดมากๆนะครับนอกจากนี้ยังมีปาเลา
ครับผม
Conservation Society นะฮะ ซึ่งเป็นกลุ่มพูดได้ว่าเป็นกลุ่มเอกชนนั่นเอง เป็นกลุ่มเอกชนแล้วก็ ชาวบ้านนะฮะในในปาเลาที่มารวมกลุ่มกัน เพื่อกำหนดแนวทางในการพัฒนาปาเลาเขาใช้คำว่า conservation instead of urbanization แทนที่ทำให้มันเจริญเรามาอนุรักษ์ดีกว่า
อืม ใช่ครับผม
นะฮะ คนกลุ่มนี้เนี่ยมีการกำหนดทิศทางนะฮะว่าปาเลาควรจะไปในทิศทางไหน
ครับผม
นะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยผู้ประกอบการทุกรายเนี่ยเดินไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีการเอ่อเพิ่มนะฮะหรือว่าส่งเสริมในเรื่องของการโปรโมทการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนไปสู่ภาคส่วนอื่นๆด้วย
อา
นะฮะ
ครับ
รัฐบาลพูดง่ายๆก็คือรัฐบาลเอกชนประชาชนร่วมมือกันนะครับในป่าเราแล้วก็ขยายความร่วมมือนี้เนี่ยไปสู่หมู่เกาะอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆอย่างเช่นกวมไมโครนีเซียต่างๆนะครับถือว่าเป็นประเทศเล็กๆที่ใจเขาใหญ่มากๆในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติและเห็นคุณค่าของทรัพยากรที่พวกเขามีอยู่
ครับผม ถูกต้อง ครับ
นะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจเกี่ยวกับป่าเรานะครับ
อืม
วันนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของพวกเราสองคนอีกแล้วนะฮะก็ทุกๆวันจันทร์นะฮะสำหรับท่านผู้ฟังที่ไม่สะดวกนะฮะที่จะมาฟังกับพวกเราวันจันทร์ตอนเย็นๆอย่างนี้นะฮะก็สามารถรับฟังย้อนหลังได้นะครับที่
อา
saranrom dot m f a dot go dot th นะครับหรือว่า Facebook saranrom radio นะครับนอกจากนี้เรายังมีข่าวสารจากกระทรวงการต่างประเทศอื่นๆได้ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือทาง Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าไทย เอ็ม เอฟ เอ ครับผม
ใช่แล้วก็หากใครอยากจะมาดูหน้าหล่อๆของเราสองคนนะฮะมีวิดีโอด้วยครับที่ YouTube
YouTube นะครับ search คำว่า saranrom radio นะครับ ก็จะเห็นหน้าพวกเราสองคนนะครับ ได้ทุกวันเลยครับผม
ใช่ครับ รวมไปถึงรายการอื่นๆของอ่ารายการวิทยุสราญรมด้วยนะครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราลงแล้วนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
อ่า
กลับมาเจอกันใหม่นะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อยหรือว่ามีเซอร์ไพรส์ให้กับท่านผู้ฟังเดี๋ยวอาจจะติดตามจากแคนได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได้ครับผม โอเค สวัสดีครับ